เฮ้ยเบื่อการท่องจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราขอนำเสนอ
Say something.
โดยการ์ดเกมของเรานั้นจะพลิกโฉมการเรียนภาษาอังกฤษของคุณและของเพื่อนให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความพิเศษของการ์ดเกมของเราที่ไม่เหมือนกับเจ้าอื่นๆนั่นก็คือ เรามี QR code ยังไงล่ะ ซึ่งถ้าหากคุณลองสแกนมาแล้วแล้วก็จะนำคุณเข้าไปสู่เว็บไซต์ที่รวบรวมคำศัพท์ภาษาอังกฤษทั้งหมดที่สามารถเล่นได้ ให้คุณนำไปท่องจำกันแบบสบายๆเลย แถมเรายังมีระบบเก็บสถิติการแพ้ชนะของคุณอีกด้วย และยังมีระบบเก็บสะสมแต้มเพื่อนำไปแลกของรางวัลได้อีก ถ้าหากคุณชอบแล้วก็ลองไปหาเล่นได้เลย